หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ สิบ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ วันนี้ตลาดเซ็ตบวกถึง สิบเจ็ดจุดสองหก อยู่ที่ หนึ่งหกเก้าหนึ่งจุดหนึ่งสอง แนวรับจะเป็น หนึ่ง แนวรับจะเป็น หนึ่งหกหกศูนย์จุดสี่ห้า แนวต้านจะเป็น หนึ่งหกเก้าสามจุดสี่สอง ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดจุดห้าห้า ค่ะ แล้วก็ถ้าทะลุไปอีกก็จะเป็น หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์จุดหนึ่งห้า ค่ะ ไปดูเซ็ตห้าสิบ เซ็ตห้าสิบ บวก สิบจุดสามห้า อยู่ที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดจุดเก้าหก แนวรับจะเป็น เก้าเก้าเก้าจุดสามสาม แนวต้านจะเป็น หนึ่งศูนย์สองหนึ่งจุดสองสี่ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งศูนย์สองหกจุดสองสี่ แล้วก็ถ้าทะลุได้อีกก็จะเป็น หนึ่งศูนย์สี่หกจุดเจ็ดหก ค่ะ กลับไปที่ Time Frame สิบห้า นาทีตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยค่ะ ตัวที่หนึ่ง พีรพัฒน์ พีรพัฒน์ราคา สองบาทสิบสอง สตางค์บวก ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ พีรพัฒน์ก็ sideway สะสมแล้วก็ดันขึ้นมารอบแรกที่ สองบาทสิบ สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งบาทเก้าสิบห้า สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดกระโดดที่ สองบาทสิบสอง สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาที ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าช่วงท้ายตลาดทำให้พีรพัฒน์ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของพีรพัฒน์ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็ sideway ตรงเส้นกั้นน้ำแล้วก็มาดันขึ้นสูงสุดวันนี้ค่ะ พีรพัฒน์เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง ล้านบาทค่ะ แนวรับ สอง บาทถ้วน แนวต้าน all time high แล้วก็อยู่ในโซน overbought ด้วยค่ะ ตัวต่อไป ธานี ธานีราคา สี่บาทสามสิบ สตางค์บวก สิบแปด สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ ธานีก็ดันขึ้นมารอบแรกที่ สี่บาทสามสิบ สตางค์ แล้วก็เบรกจุดเดิมดันขึ้นมาสูงสุดที่ สี่บาทสามสิบสอง สตางค์ เดินลงมาที่ สี่บาทยี่สิบสี่ สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่ สี่บาทสามสิบ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้ามากกว่าแท่งขายออกช่วงท้ายตลาดทำให้ธานีปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของธานีก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็หลังจากที่ sideway down ลงมาแล้วก็มาดันขึ้นแท่งนี้ค่ะ ธานี เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ สี่บาทยี่สิบสอง สตางค์ แนวต้าน สี่บาทสามสิบหก สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทสี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป เอส เอ็ม เอส เอ็ม ราคา สองบาทสิบ สตางค์ บวก สิบ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ เอส เอ็ม ก็ ย่อลงมาก่อนที่ สองบาทแปด สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นมาสูงสุดที่ สองบาทยี่สิบ สตางค์ ลดลงมา sideway สะสมที่ สองบาทสิบสี่ สตางค์ ท้ายตลาดก็ดันขึ้นมาปิดที่ สองบาทยี่สิบ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งขายออกมากกว่าซื้อเข้า แต่ว่าก็มี แท่งซื้อเข้าช่วงท้ายตลาดทำให้ เอส เอ็ม ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า หลังจากที่หล่นลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ ตรงนี้ก็พยายามที่จะ sideway up ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ เอส เอ็ม เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสอง ล้านบาทค่ะ แนวรับ สองบาทสิบสาม สตางค์ แนวต้าน สองบาทยี่สิบสอง สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สองบาทสามสิบสี่ สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป ยู วี ยู วี ราคา สามบาทยี่สิบ สตางค์ บวก สิบสอง สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ยู วี ก็ดันขึ้นมารอบแรกที่ สามบาทสิบหก สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นมาสูงสุดที่ สองบาท สามบาทยี่สิบสอง สตางค์ ไซด์เวย์สะสมปิดที่ สามบาทยี่สิบ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกเพื่อยืนระยะ แท่งสุดท้ายทำให้ ยู วี ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ ยู วี ก็จะเห็นว่าหลังจากที่หล่นลงมาต่ำสุดที่ สองบาทแปดสิบแปด สตางค์ ตรงนี้ก็พยายามที่จะ sideway up ขึ้นมาเรื่อยๆ เพื่อที่จะดันขึ้นไปเบรกที่ สามบาทสามสิบแปด สตางค์ค่ะ ตรงนี้ก็ ยู วี ก็อยู่ในโซน Overbought ค่ะ ยู วี เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ยี่สิบสาม ล้านบาทค่ะ แนวรับ สามบาทสิบเอ็ด สตางค์ แนวต้าน สามบาทยี่สิบหก สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทสามสิบแปด สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป เอ เค พี เอ เค พี ราคา สองบาทสี่สิบสอง สตางค์บวก สิบแปด สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ เอ เค พี ก็ย่อลงมาก่อนที่ สองบาทยี่สิบสี่ สตางค์ แล้วก็ sideway สะสมดันขึ้นมาสูงสุดที่ สองบาทสี่สิบสี่ สตางค์ ท้ายตลาดลงมาปิดที่ สองบาทสี่สิบสอง สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาที ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกเพื่อยืนระยะ แท่งสุดท้ายทำให้ เอ เค พี ปิดกระโดดนิดนึงค่ะ ดู Time Frame Day ของ เอ เค พี ก็จะเห็นว่าหลังจากที่หล่นลงมาต่ำสุดที่ สอง บาทถ้วน ตรงนี้ก็ sideway สะสมแล้วก็ sideway up ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ เอ เค พี เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจจัดการวัสดุเหลือใช้อุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ สองบาทสามสิบสอง สตางค์ แนวต้าน สองบาทห้าสิบสอง สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สองบาทหกสิบสี่ สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป เค ดับเบิลยู ไอ เค ดับเบิลยู ไอ ราคา สองบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ บวก สิบ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ เค ดับเบิลยู ไอ ก็หล่นลงมา เค ดับเบิลยู ไอ ก็หล่นลงมาก่อนที่ สองบาทหกสิบสี่ สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นมารอบแรกที่ สองบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ ย่อลงมาที่ สองบาทเจ็ดสิบ สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นมาปิดกระโดดที่ สองบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งขายออกช่วงท้ายตลาด แต่ว่าแท่งสุดท้ายทำให้ เค ดับเบิลยู ไอ ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของ เค ดับเบิลยู ไอ ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็หลังจากที่ดันขึ้นมาสูงสุดที่ สามบาทสิบหก สตางค์ ตรงนี้ก็ sideway down ลงมาแล้วเหมือนแท่งนี้เหมือนจะเป็นแท่งทรงกลับตัวค่ะ เค ดับเบิลยู ไอ เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สิบ ล้านบาทค่ะ แนวรับ สองบาทเจ็ดสิบ สตางค์ แนวต้าน สองบาทแปดสิบสอง สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สองบาทแปดสิบหก สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป ซี วี ซี วี ราคา หนึ่งบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ บวก สาม สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ซี วี ก็ดันขึ้นมาสูงสุดที่ หนึ่งบาทแปดสิบเอ็ด สตางค์ แล้วก็ sideway down ลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ แล้วก็ sideway สะสมปิดที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาที ก็จะเห็นว่ามีแท่งขายออกค่อนข้างเยอะช่วงท้ายตลาด แต่ว่าแท่งสุดท้ายทำให้ ซี วี ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ ซี วี ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็ sideway อยู่ตรงเส้นกระน้ำแล้วก็มาดันขึ้นตรงนี้ค่ะ แล้วก็ ซี วี ก็อยู่ในโซน Overbought ด้วยค่ะ ซี วี เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ยี่สิบหก ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทเจ็ดสิบสาม สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทแปดสิบเอ็ด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทแปดสิบแปด สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป ซี เค พี ซี เค พี ราคา สี่บาทหกสิบสี่ สตางค์ บวก สี่ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ซี เค พี ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ สี่บาทห้าสิบแปด สตางค์ แล้วก็ sideway สะสมดันขึ้นมาปิดกระโดดที่ สี่บาทหกสิบสี่ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่ามีก็ขายออกมากกว่าซื้อเข้า แล้วก็แท่งสุดท้ายทำให้ ซี เค พี ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของ ซี เค พี ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ สี่บาทห้าสิบสอง สตางค์ แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นแท่งทรงกลับตัวค่ะ ซี เค พี เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ยี่สิบหก ล้านบาทค่ะ แนวรับ สี่บาทห้าสิบหก สตางค์ แนวต้าน สี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ค่ะ ตัวสุดท้ายของวันนี้ก็คือ นุสา นุสาราคา หนึ่งบาทสิบเจ็ด สตางค์ บวก หก สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ นุสาก็ดันขึ้นมาสูงสุดที่ หนึ่งบาทสิบแปด สตางค์ แล้วก็ sideway สะสมปิดที่ หนึ่งบาทสิบเจ็ด สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็มีแท่งซื้อเข้ามากกว่าแท่งขายออก แท่งสุดท้ายทำให้นุสาปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของนุสาก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็หล่นลงมาที่ หนึ่งบาทแปด สตางค์ แล้วก็มันจะ sideway up แล้วก็เหมือนจะเป็นแท่งทรงกลับตัวด้วยค่ะ นุสาเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทสิบสี่ สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทยี่สิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทสามสิบ สตางค์ค่ะ แล้วก็นุสามี big lot เข้าจำนวน แปด ล้านบาทค่ะ แล้วก็มีหุ้น big lot เพิ่มเติมที่ไม่ได้อยู่ในตารางก็คือ ว่าจำนวน สี่สิบสี่ ล้านบาท บี เอ็ม จำนวน ยี่สิบแปด ล้านบาท เอส พี อาร์ ซี จำนวน ยี่สิบห้า ล้านบาท แล้วก็ปิดท้ายด้วย โอ ที โอ จำนวน สิบสาม ล้านบาทค่ะ วันนี้ก็ไม่มีข่าวอะไรแล้ว หุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย